นะครับพี่น้องสวัสดีครับมาพ้อกันคลิปที่2ครับมาพ้อกัน EP ที่2เนาะ นะครับก่อนที่ไปทำงานพี่น้องนะครับหลังจาก EP แรกเขาก็ถ่ายทำเสร็จแล้วเนาะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับเด้อสวัสดี นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกับช่องอนุนนำโขงนะครับเด้อ ชาแนลนะครับ ช่อง YouTube เนาะให้พี่น้องเข้ามาติดตาม อนุนโขงก็จะได้ถ่าย คลิปหรือมาทำคอนเทนต์ให้พี่น้องเขาได้ชมได้ฟังในโอกาสต่อไปเนาะ นะ นุ่นโขงสิพาลง ขึ้นมันคงสิบ่ฮอดครับเนาะ <laughs> นะครับ พาพี่น้องเขามาย่างเล่น มาย่างเบิ่งคลื่น ยามมื้อแลง ก่อนสิไปทำงานพี่น้องนั่นๆๆๆ เอาเบิ่งคลื่นเบิ่งคลื่นครับเบิ่งคลื่น โอ้คลื่นขึ้นมาฮอดพี่น้อง เนาะ ดีแล้ว ว่าจะบ่อยากย่างลงมา <laughs> เนี่ยครับผม พี่น้องเพิ่นลงมาเล่นนะครับลงมาเล่น คลื่น พอดีฝนก็สิมาพี่น้องฝนก็สิมาบ่ฝนเนาะ พาพี่น้องเขาย่างเล่นก่อน เบิ่งทะเล เบิ่งน้ำทะเล เบิ่งให้จุใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ2คลิปเนาะ <laughs> คลิปละ8 นาที อนุนบางโขง มีโอกาสได้มาทำงานอยู่ที่เนาะก็เลย ถือโอกาส ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง เนาะ พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลเนาะครับเนาะต่างประเทศและในประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวประเทศพม่าเนาะครับเนาะประเทศไทย นะครับ ก็สิได้เบิ่ง นะครับหม่องที่บ่มีทะเลเนาะ อนุมโขงก็ มีเพื่อนฝูงหลายหม่องครับผมทั้งต่างประเทศและในประเทศเพิ่นก็มาติดตาม เนาะเพิ่นก็มาดูคลิปให้เพิ่นก็ว่าโอ้อนุนเมืองโขงเอ้ย บ้านข่อยบ่มีทะเลซั่นข่อยก็พอได้เบิ่งนำเจ้านี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าก็ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทุกๆผู้ทุกคนเนาะที่มา ให้ความสนใจที่มาเบิ่งคลิปให้เนาะ ก็อนุนเมืองโขงก็จะสิตอบแทนจังใดก็ตอบแทนด้วยการ ทำคลิป ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ล่ะ เนาะครับ ผู้ติดตามก็ได้แล้วแต่ว่าเหลือแต่เวลาพี่น้องเนาะเหลือแต่เวลายังบ่พอครับตอนนี้ก็อยู่ป2/4เนาะตอนนี้อยู่ป2/4อยู่ครับ ฝากพี่น้องเด้อครับคันเห็นไลฟ์สดไลฟ์หยังก็เข้าไปเบิ่งให้ได้ครับผมอนุนน้ำโขงนี่ล่ะครับ อยู่ ถ้าลงอยู่โรงงานนี่ก็สิไล่แบบ มีสติกเกอร์อยู่ข้างหน้าเนาะครับบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ เพราะว่าให้เกียรติโรงงานเพิ่นเนาะครับเนาะ อนุนน้ำโขงก็ฝากด้วยครับ ฝากเข้าไปติดตามฝากเข้าไปกดไลค์ให้ด้วยเด้อครับ ตอนไลฟ์สดนะครับเด้อเพื่อสิได้ชั่วโมงนำเพิ่นให้มันเต็มเนาะ พอเต็มแล้วมันก็สิได้ ทำมาหากินได้ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ ตอนนี้ร้านอาหารเพิ่นก็เปิดแล้วพี่น้องร้านอาหารเพิ่นก็เปิดแล้ว นี่ครับผมอันนี้ร้านอาหารเนาะ ผู้ใดมาก็มากินได้นะครับพี่น้อง ราคาเป็นกันเองครับอานนท์คงไม่เคยมากินแล้วครับบ่ได้แพงปานใดเนาะบ่ได้แพงปานใด นะครับ ราคาเป็นกันเอง ได้ชมบรรยากาศได้ชมทะเลสวยงามพร้อมพี่น้อง เนาะเพราะฉะนั้นก็มาครับพี่น้องมา หาดพะยูนนะครับ ออกจากบ้านฉางมานะครับถ้ามาทางสัตหีบนะครับมาฮอดสี่แยกบ้านฉางเขาก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยพี่น้องตรงเข้ามาเลยประมาณ3 กิโลเนาะถึงมาฮอดหาดพะยูนเลยนะครับ ถ้ามาทางระยองก็มาฮอดสี่แยกบ้านฉาง ตรงลงมาคือกันเนาะครับจะมาฮอดเลยเนาะครับ3 กิโลฮะ4 กิโลนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะนะครับบ่เกิน สวัสดีพี่น้องครับผม ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวพี่น้องมีโอกาสมาเที่ยวครับผม มาเที่ยว หาดน้ำรินเนาะ ทางมากะ ถ้ามาทาง สัตหีบก็มาฮอดสี่แยกบ้านฉางเนาะครับสี่แยกป้อมตำรวจเนาะ ก็ แวะลงมาเลยครับเลี้ยวขวาลงมาเลยตรงลงมาเลยเนาะ ครับ ประมาณ3 โล 4 โลเนี่ยก็สิฮอดเลยเนาะครับฮอดหาด พะยูนเลยเนาะ มาทางระยองก็คือกันพี่น้องเลี้ยวซ้ายลงมาเลย ประมาณ5 กิโล ฮอดเลยครับผม นะครับ มีฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งไกล ที่มาให้เกียรติมาชมคลิปอานนท์น้ำโขงนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อคลิปนี้ครับ จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับที่ไปทำงานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อหน้าเฮาจังพบกันใหม่ ก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่า ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะอานนท์น้ำโขงก็เป็น YouTube ใหม่พี่น้องฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ฝากกดติดตามให้แน่ครับกดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปให้แน่เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอานนท์น้ำโขงก็สิมีกำลังใจเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 18 นาฬิกาแล้วพี่น้องเนาะก็จะไปทำงานแล้ว แต่ว่าก็ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ทะเลให้มันเต็มก่อนเดี๋ยว คลิปนี้จบก็สิไปทำงานแล้วครับ นะครับ อานนท์น้ำโขงบางคนสงสัยเนาะครับว่าอานนท์น้ำโขงเป็นคนไสเนาะบ่ คนหนองคายครับพี่น้องเนาะเป็นคนหนองคายครับผม อยู่หนองคายครับผม อยู่อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายเนาะ ครับผม พี่น้องก็ทักทายได้ครับผมเห็นอยู่หม่องใดก็ทักทายได้เนาะครับ อานนท์น้ำโขงกะอีสานบ้านเฮานี่แหละเนาะอีสานบ้านเฮา มีโอกาสได้มาทำ YouTube กะ ขอแนะนำเนื้อแนะนำตัวนะพี่น้องเฮา เนาะครับ ในโอกาสหน้าเพื่อได้พ้อกันเนาะเพื่อได้พ้อกัน ก็ทักทายกันรถครับผม อานนท์น้ำโขงนะครับเด้อ บรรยากาศดีครับพี่น้องเพราะว่ามันมีต้นไม้เนาะครับมีต้นไม้อยู่หาดนี่ครับผมต้นไม้ บรรยากาศดี มีศาลาพร้อมพี่น้องมีศาลาพักผ่อนศาลาพักนั่งกินข้าวกินน้ำได้เนาะแต่ว่ากินแล้วก็เก็บเด้อพี่น้องเด้อบ่กินแล้วทิ้งไว้ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเก็บเนาะครับมันบ่ถูกต้องเนาะ แต่ว่ามา เพิ่นห้ามกิน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อพี่น้องบ่แม่นว่ามาฮอดแล้ว <laughs> จับขวดเบียร์ลงมาบ่ได้เด้อพี่น้องโดนปรับเนาะครับโดนปรับเพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบของทางหาดเพิ่นเนาะเพิ่นห้ามกิน แอลกอฮอล์ห้ามกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติตามนะ เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่น มีกฎมีระเบียบไว้เฮาก็ต้องปฏิบัติตามเพราะว่าเฮามาบ้านเพิ่นเนาะมาเที่ยวบ้านเพิ่นออกไปแล้วเฮาจังไปกินก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องว่าบ่ พอสิหิวดอก <laughs> นะครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อานนท์หมอก็สิได้เฮ็ด คลิปมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งในโอกาสต่อไปเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องเด้อครับผมฝากพี่น้องเนี่ยนะครับฝากพี่น้องเฮาทุกคนสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ